สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะพี่น้องก็มาพ้อกันในรอบบ่ายเนาะจ้าแอดมินก็มีแนวทางรัฐบาลไทยตัวเลขเด็ดตัวเลขดังเอามาฝากพี่น้องได้เบิ่งกันคือเก่าเนาะจ้าซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้าเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้าก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่พี่น้องจะได้รับชมคลิปใหม่ๆเนาะจ้าและที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนำเนาะค่ะเนาะด้วยการกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของ พี่นางถ้ำผาต้นกันจ้า ซึ่งงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เขา3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างตรงๆเนาะพี่น้องนั่นก็คือ642แล้วก็09ตรงๆเลยจ้ะแนวทางพี่แนงพี่นางถ้ำผาต้นให้เขาเดะเดะ642 09เนาะจ้ะ เฮาก็ไปต่องวดต่อไปกันเลยจ้ะซึ่งพี่แนงพี่นางถ้ำผาต้นเพิ่นก็ได้แนวทางมาแล้วงวดประจำวันที่16พฤษภาคมเพิ่นก็ได้ให้541กับ475เด้อจ้างวดนี้เพิ่นให้541แล้วก็475เนาะจ้ะซึ่งเพิ่นได้มาเนาะจ้ะแอดมินก็เลยเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเพื่อที่พี่น้องจะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันเด้อจ้าแนวทางพี่แนงพี่นางถ้ำผาต้นห้ามพลาดเด้อจ้ะตามต่อกันเลย541และ475เด้อจ้า ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปก็เลยจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของมาหน่อยค่อยรักเนาะพี่น้องเนาะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16พฤษภาคมซึ่งก็เป็นแนวทางชุด3ตัวบนพี่น้อง ซึ่งเพิ่นก็ได้ให้442 443 452และ453เด้อจ้าแนวทางมาหน่อยค่อยรักแนวทาง3ตัวบนงวดประจำวันที่16พฤษภาคม442 443 452และ453เด้อจ้าใจมักกระจัดไปโหลดเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทาง2ตัวบนเนาะจ้าชุดสรุป2ตัวบน มาหน่อยค่อยรักเพิ่นเน้นให้2ตัวบน43 42ตัวร่องก็คือ53และ52เด้อพี่น้องเด้อเน้น43กับ42ตัวร่อง53กับ52เด้อจ้ะไปเบิ่งต่อกันที่แนวทาง2ตัวล่างเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นชุดสรุป2ตัวล่างงวดประจำวันที่16พฤษภาคมเพิ่นเน้นให้08 09และ98เด้อพี่น้องเด้อ มาหน่อยข้อรักเพิ่นเน้นให้2ตัวล่าง08 09และ98ตัวรองก็คือ 97 และ 99ด้วยพี่น้องเด้อรอง 07 97 และ 99 ไปต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทาง 2 ตัวล่างคือกันเนาะจ้ะเน้นหนักแข็งแข็งเด้อพี่น้องเด้อเน้นที่ตัวเลขที่เพิ่นเน้นให้2ตัวล่างแข็งแข็งก็คือ 08เด้อพี่น้องเด้อใจมักก็จัดไปโหลดเด้อจ้าแนวทาง 2 ตัวล่าง เน้นให้08เน้นเน้นเด้อจ้างวดนี้08เด้อจ้า2ตัวล่าง แคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้าเอาไว้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ้า เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้อง แล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อแล้วกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า